โอ้ยแต่ไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อมา ผัดเด้อวันนี้เด้อผัดไก่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดแซ่บๆเลยมื้อนี้ อืมซอยเนื้อไก่เอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องเออ แล้วก็มามี ใบหอม หัวหอมพริกซอยกะเพราเด้อพี่น้องจะผัด ผัดไก่พี่น้องผัดไก่ วันฝนตก โอ้ยวันฝนตกพี่น้องเอ้ยมันพายุเข้าพี่น้อง ทั้งวัน ทั้งวันเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันพืชลงไปพี่น้องเอ้ย น้ำมันพืชลงไป พริกลงไปพี่น้องเอ้ย ผัดพริกผัดพริกก่อน ผัดพริกให้หอม นั่นเลย ไก่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยไก่บ้านเรา ผัดลงไปพี่น้องผัดลงไป ผัดให้เข้าเครื่องเลยพี่น้องมันหอมเลยพี่น้องเลย อาหารมันบ้านพี่น้องเลย ผัดไก่ ชูรสสักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ คนดีๆ โอ้ พี่น้องเลย ตามด้วยหัวหอมใหญ่ใบกะเพรา ใบหอมลูกโดดพริกซอยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย หอมๆพี่น้อง ผัดไก่บ้านพี่น้องเออใส่พริกเผา ใส่ต้นหอมใส่หัวหอมใหญ่ หอมๆเลยพี่น้องเออวันฝนตก พี่น้องเอ้ย อ่ารอก็สุกแล้วค่อยตักเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูอันผัดไก่บ้านเด้อพี่น้อง ผัดไก่บ้านแซ่บๆเลยมัน มีผักมี สลัดมี หมูปลาช่อนพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะขอบคุณมากครับ วันนี้ฝนตกพี่น้องทั้งวันเลย ต้องได้อัน ไก่เลยพี่น้องเมนูไก่มาแซ่บๆน้ำพี่อ้วนเด้อ กำลังอันเฮ็ดแล้วร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยมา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  อาหารอาหารเที่ยงพี่น้อง คำแรกแห่งมันพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆ ข้าวเจ้าเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ยข้าวเจ้า กินข้าวเจ้าร้อนๆแซ่บพี่น้องเอ้ย เข้ากันดีพี่น้องเอ้ยก็ข้าวสวย ข้าวร้อนๆ เหลืองๆใส่ขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อตำเครื่องใส่ขมิ้น ขมิ้น เหลืองๆโอ้ เผ็ดเหมือนกันพี่น้องเลยลูกโดด พริกซอย แซ่บแซ่บ ไก่บ้านนี่แซ่บเลยพี่น้อง เนื้อแน่นดี อืมเผ็ด พี่น้องครับ กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกมาตอนนี้พายุเข้าขอรักษาดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ